พาลูกเที่ยว Chimelong Spaceship Park ที่ได้รับ Guinness World Record สวนสนุกในร่มที่ใหญ่ที่สุดในโลกคลื่นเทียมที่ใหญ่ที่สุดในโลก
และ
นอกจากสวนสนุกแล้วที่นี่มีสัตว์ต่างๆอีกด้วย พระเอกของที่นี่ก็คือวาฬเพชฌฆาตนั่นเอง และยังมีสัตว์อื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปลาน้ำจืด สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์บกอื่นๆ Chimelong Spaceship Park มีพื้นที่ถึง สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหกสิบสี่ ตารางเมตร มีชั้นบน มีชั้นล่าง มีทุกๆชั้นจริงๆ เอาตรงๆนะ เดินแล้วก็งงๆว่าเดินครบไหมเดินครบแล้วหรือยัง ถ้าเป็นลูกค้าโรงแรมจะเข้ากันคนละทางคนละปีกกับลูกค้าที่ไม่ได้นอนที่โรงแรมนะคะ part แรกจะรีวิวเครื่องเล่นต่างๆละกันค่ะ เราไม่ได้นอนที่ Spaceship Hotel เข้ามาก็จะเจอกับ Spaceship Story ซึ่งเป็นเครื่องเล่นแบบ โฟร์ ดี ที่ต้องสวมแว่นตาเล่น ตอนแรกนึกว่าน้องบลูจะกลัว แต่ดันติดใจซะงั้น ขึ้นลิฟต์มาที่ชั้น สอง ก็จะเจอกับ Extreme Racer รถแข่งสำหรับเด็กน้อย ในชั้น สอง จะเป็นส่วนของเครื่องเล่นต่างๆ ที่เล่นได้ตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงเด็กโต ตอนที่เราไปเจอเด็กนักเรียนมาทัศนศึกษาพอดี พวกเครื่องเล่นที่น่าหวาดเสียวก็เลยต้องต่อคิวรอกันนิดนึง ลูกชายเกิดอยากจะมีฉลามบนหน้าค่ะ เลยไปให้พี่สาววาดให้ เขาใช้เวลาวาดประมาณ หนึ่ง นาที หกสิบแปด หยวนถ้วน เรือดำน้ำ Abyss Submarine จะเป็นเหมือนเรานั่งเรือดำน้ำ มีสถานการณ์ให้น่าตื่นเต้นนิดหน่อย เด็กน้อยก็สนุกค่ะ แต่เด็กโตเริ่มรู้ทัน Ancient Sea เอ อาร์ Voyage เราจะได้นั่งยานและทำภารกิจ มีเก็บคะแนนแข่งกันด้วย เครื่องเล่นนี้จะต้องยิงที่เสา หากว่ายิงพลาดก็จะโดนค้อนทุบหัวด้วยตลกดี Nebula Spin คือเครื่องเล่นต่อคิวยาวที่เด็กนักเรียนชอบมาเล่นกันค่ะ หากว่าบ้านไหนมีพี่โตสูง หนึ่งร้อยสามสิบ เซนขึ้นไปแล้วก็ลุยกันเลย Bermuda Storm เป็นเครื่องเล่นแนว ไฟว์ ดี ที่ให้ความรู้สึกเหมือนว่าเรากำลังแล่นเรือไปในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ได้เจอกับสัตว์ประหลาดและพายุให้ความสมจริงสุดๆ น่าเสียดายที่น้องบลูไม่ได้เล่นเพราะว่าต้องสูง หนึ่งร้อยสิบ เซนขึ้นไปค่ะ
ไวกิ้งที่นี่เรียกว่า Octopus Pirate
เป็นเครื่องเล่นที่เจเบลล่าชอบมากเล่นไปหลายรอบเลย มาที่เครื่องเล่นน่ารักน่ารักกันบ้าง ระหว่างที่หมอมากับเจเบลล่าต่อคิว Nebula Spin น้องบลูป๊าป๊าและเจลาลาเบลก็ไปต่อคิวเล่นเครื่องเล่นกันมาหลายเครื่องเลยค่ะ
เครื่องเล่นนี้คือ Flying Fish Go Round เครื่องเล่นหมุนเป็นวงกลม
บังคับขึ้นลงได้
Crystal Palace Carousel ก็คือม้าหมุนที่มาในรูปแบบสัตว์น้ำนั่นเอง
ไปสวนสนุกทุกที่ต้องได้เล่น ตามประสาคนมีลูกเล็ก ความมึนของเครื่องเล่นนี้จะเหมือนถ้วยหมุน เจลาลาเบลมึนไปเลย Fancy Jumping Tower ก็คือ Tower Drop นั่นเอง จะมีแบบเตี้ยสำหรับเด็กเล็กและแบบสูงสำหรับเด็กโต
น้องบลู request ขอเล่นหลายรอบเลย
ส่วนเจลาลาเบลให้ภาพเล่าเรื่องค่ะ เจเบลล่าขอเล่นแบบสูง คือมันสูงจริงๆอะมามาดูแล้วยังหวาดเสียวเลย Rotary Manta Ray จะเป็นเครื่องเล่นแบบนั่งหมุนๆบังคับขึ้นลงได้ค่ะ หมุนเร็วอยู่เหมือนกัน รถบัมที่นี่ก็มีนะ เจลาลาเบลไปเล่นกับป้าแบงค์เล่าใหญ่เลยว่าสนุกมากสำหรับเครื่องเล่นบอกเลยว่าเล่นไม่ครบทุกโซน ยังมีโซน Indoor Playground ที่น้องบลูสูงไม่ถึงเลยไม่ได้ไปเล่น โซน Future City เราก็เดินไปไม่ถึงเหมือนกันค่ะ เป็นโซนเครื่องเล่นสำหรับเด็กเล็กโดยเฉพาะเลยสำหรับอาหารการกินเรากินมื้อกลางวันกันที่ Spaceship Restaurant ของเด็กมีทั้งอาหารแนวฟาสต์ฟู้ดและสปาเกตตี้ อาหารเด็กเสิร์ฟมาน่ารักเลย ส่วนผู้ใหญ่กินเบนโตะและเนื้อผัดซอสค่ะ ก่อนกลับจะมีพาเหรดเล็กๆ ที่ตอนจบจะมีนักแสดงชวนเด็กๆออกไปเต้นด้วย เวลาสองทุ่มตรงแวะดูพลุจาก Ocean Kingdom กันได้ แต่ถ้าพลาดก็ไม่เป็นไรเพราะว่าดูจากมุม Ocean Kingdom แล้วสวยกว่าค่ะ คลิปหน้าจะมาเล่าต่อนะคะว่าที่ Chimelong Spaceship Park มีโชว์อะไรบ้าง